กูไม่ไหวแล้วนะ
มึงดูเสาอันนั้นดิไม่เป็นเสาเชื่อมกันเฉยเลย
เกือบตก
อะไร
กูชนแม่งเกือบตกไอ้ชิบ
อะไร
กูมีแต่ดาบไปอ่ะกูว่ากูหนีอย่างเดียวเลยแล้วกัน
บิดับเหล็ก
ไม่ดิมันเดินช้ากว่าซอมบี้น่าจะหนีไม่ได้มันเดินช้ากว่าซอมบี้
กูบิดับเหล็ก ไม่ใช่มันชื่อ
เพื่อนมันยิง rocket มามันยิง rocket มามันยิง rocket มาใช่เขา
มันมี Rocketeer มันมี Rocketeer กูบอกเลย
มันยิง rocket มาตรงกู
ไอโอ๊กไอโอ๊กย้ายโอ๊กย้าย
ย้ายดิ
เอาย้ายมันยิง rocket มามันยิง rocket มา
ทำไมเขาเอาหน้าโปรไฟล์เป็นหน้ามึงวะไอ้บิด หน้าโปรไฟล์ฝั่งผู้รอดชีวิตอะ โอ้ยบิดกูเกือบตกไอ้
ชนะไอ้เหี้ยโอ๊กไอ้สัตว์
แม่งทายากใส่มึงเกือบล่วงงี้
ตายชิบหาย
โอ้ยมีคนตบมีคนตบมันยิง rocket มาคนทหารคนทหาร
ไอ้เหี้ยไอ้โอ๊กเดี๋ยวนะพวก เดี๋ยวนี้กูไก่โอ๊กไม่ออกมาทัน มันกูตาย
จะร้องทำไม ไม่ต้องคนทหารออก
รอดโว้ย
ว่านี่ว่านี่ มันไม่
ได้ตามมา50 บาทเฉยเลยไปฆ่าตัวเหี้ย
ไอโอ๊กมันมีตัวระเบิดอยู่ตรงนั้นอะไอโอ๊กมันมีตัวระเบิดอยู่ตรงนั้นเลย
มันระเบิดตรงมึงอะ
มันระเบิดเสาไอ้นี่ มันระเบิดโอ้ย
กูก็นึกว่าตรงนึงที่มึงหมายถึงคือตรงที่มึงกำลังยืนอยู่กูก็นึกว่ามึงรู้แล้วกูก็เลยรอดูทีท่ามึงแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ตกตาย กูมันระเบิดเสาแล้วตกตายเลย
เกือบตาย ไม่ได้เกือบตายหรอกเกือบล่วงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ามึงพูดถึงตัวที่มันอยู่ข้างๆมึงไอ้สัตว์กูนึกว่ามึงรู้แล้วก็เลยไม่บอกแม่งเลยสุดท้ายแม่งล่วง
มันจะเป็นมันถ้ามันเป็นซอมบี้มันจะได้ปีนมาเหี้ยคนแม่งก็ชั่วเหมือนกัน เราห้ามอยู่ใกล้คน ไม่ว่าโอ๊กเราห้ามอยู่ใกล้คนเพื่อน
ใกล้ฮะ
กูฆ่ามันไปแล้ว
ก็แม่งทำลายเสาอ่ะมันทำลายเสาของมันเองเพื่อมันอยู่ตรงโอ้ยตอนมันเป็นซอมบี้มันจะได้ขึ้นมาฮะ
อ๋อฉลาดดีใน
น่าบอกว่าเพื่อนมัน
หน้าร้อนไอ้ก็ชอบไว้รอกันหน้าหนาวไม่ก็หน้าฝนไม่หน้าฝนอัดไม่ได้
กูได้ชิมเมนใหม่
หน้าฝนแต่อัดพักเสียงนะครับ เสียง
สวัสดีนะครับผม
ก็วันนี้
อยู่กับผม
วันนี้ทุกคนวันนี้เขา
ไอ้สัส
โอ้ย
อันนี้คือเราหาคอนเทนต์จากเสียงผลเราแล้วใช่ไหมไอ้มอเตอร์ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
ไอ้มันมี mortar แล้ว
มี mortar ด้วย
มียิงเออ โอ้ยเหี้ยโคตรเท่เลยอะอะไรวะ
ไอ้เหลือ5 คนเว้ย
โคตรเท่เลยอะ
หลัง ออกลาเชอร์ออกลาเชอร์ที่ไหวแล้วหลงเทีย
ไอ้รอดฮ่ามึงเร็วไปเหี้ยเร็วไปเบรกไม่ทัน
เกือบโดน
เหี้ยเบรกไม่ทันเลยแบบนั่นเร็วไปอะเบรกไม่ทัน
เอ้ยตัวระเบิด โอ้ยเหี้ยมันเป็น Rocketeer
มึงต้องไปสอยมันบีไป
ไปจ้วงหลังล็อกเก็ตเทียร์
มันจะไปจ้วงมันจะไปสปะ
หลบไม่ได้
อัลโลไมกา
กูจะไปจ้วงมันยังไง ไอ้เชี่ยมันมีสองตัวมันมีอีกตัวนึงอยู่บน
อัลโลไมกา
โอ้ย
โอ้ย
อัลโลไมกา
หลบได้กวอปี้เก่งกวอปี้เอาปี้
อ้าว
เอาปี้เอาปี้เอาปี้
เอาไอ้บีไม่ชนพื้นตาย
ชิบหายแล้ว Rusher มา
ไอ้บีมันโดนระเบิดแล้วมันชนพื้นตายมันถลายแต่พื้นตาย
ไอ้เหี้ย Rusher ระเบิดโคตรแรงเลยอะ
กูใช้ Ender Pearl ไม่ทันไอ้เหี้ย
Rusher แม่งระเบิดอย่างแรงเลยเหี้ย
ไอ้น้อง
โอ้ยโดนไฮไลท์โดนไฮไลท์
ที่นี่เปิดไมค์วิ
ไม่นะ
เฮ้ยโอ้นั่นไร น้องการตายของกูมีได้อย่างเดียวเท่านั้นโอ๊กตกตาย
เดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยว
เยอะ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 คนเลย
มันเหลือ3 คน
ไป
ไม่รู้มันอยู่ไหนกัน
The zombie
มันไฮไลท์มันไฮไลท์แล้ว
were coming
โอเคเรามีแผนนะเราต้องมีตัวหนึ่งมีธนูคนหนึ่งมีธนูแล้วต้องเป็นสายตรวจการเลยน้อง
มันไฮไลท์แล้ว
ก็ไม่มีไง
กูปะล่ะ
ชิว
โอ้ยนะแม่งเดินอย่างเดียวเลย Rusher
เอ้ยกูติด
ที่ไล่กูตะกี้นี่หายไปเลยแล้ว
ไอ้พีชูเตอร์ ไอ้พีชูเตอร์เอาพีชูเตอร์ตายเรียบร้อย
ตาย
พีเตอร์ เรียบร้อย
ระเบิด
พีชูเตอร์ไม่โดน combo ตาย
บูเลย
มันเด้งใหม่ตัวนี้แล้วตัวนี้แม่งระเบิดเด้งไปอีกทีนึง
บูเลย
ไม่ทันแล้วพี่
ชิบหายแล้ว กูลืมชีสก่อน
ไม่เป็นไรไงเราก็ตายกันอยู่แล้ว
โอเคกูใส่มันโอ้
เอากูเป็นซอมบี้
my god เอา
จัดไป ซอมบี้
เป็น
เราต่อ
ออกคอเบง
ซอมบี้เลยไอ้น้อง
เรือต่อไม่นะ
กู นั่นแหละไอ้บิ๊ดจัดมัน
สวัสดีไอ้
ปึ้ม <laughs> ตาย
มันพยายามบอกเรียบร้อยจะได้เจอ
ระเบิดเลย
เอาไหม
แม่งไม่โดนนี่ แต่โดนไหลหลัง ฉันอยากกินซาโ
แม่งไม่ตายได้ไงวะ
มันมี mortar มันมี
ม
mortar
สวัสดีเพื่อน ไม่โดน
ไอ้วิธีเดี๋ยวก็ไปที่กูเอาบีอ่ะ ไอ้เป็นระเบิดกำแพงมอร์เซ่กู
เอ้าทำไมกูกดระเบิดไม่ติดอ่ะมันไม่ยอมระเบิดให้กูเฮียกูก็โดนฝั่งนั้นฟันอยู่ฝ่ายเดียวเลย
ถือที จบ
ตาย ไอ้ปลาตาย
ตายพอดี โอ้กูตายไปดิ
เฮ้ยไปเถอะเลย
โอ้ชาเราไล่หมดกินสมอง
กดอันที่สามกดสามกดสามกดสาม
เอา เฮ้ยทัน
ไอ้แฟนกูอยู่บนหัวมึงอะ
ในมนุษย์
เอาดิเฟรม
มีการเดียนประกันเสา
ล็อกเก็ต
มีการเดียน
ล็อกเก็ตเทียล็อกเก็ตเทีย
มีอ่ะ
กูยิง
Enemy spotted
หัว
ไปแอบสไนด์เหี้ย
โอ้ย
ไม่โดไม่โดไม่โด
เฮ้ยสวย
เรียบร้อยโอ๊คฆ่าละไอ้โอ๊ค
เฮ้ยนักรบนักรบเลือดนักรบอยู่ในสายเลือดค่ะ ไอ้เบน
พม่าตีเราพม่าตีเรา
พม่าซอมบี้สัตว์
พม่ายิง
พม่าติดเชื้อซอมบี้เหี้ย โอ้ยโอ้ยระเบิดกันเอง
พี่นี่กูมองเห็นแล้วพี่
ไอ้พม่ายิงไอ้พม่ามันยิงมาแล้วมันยิงมาในกรุงศรีแล้ว
กูตาย